สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ทาน ตำ แซ่บๆนะคะ แจ่วบอง มีปลาร้าไอ้หน่อไม้ แจ่วบองกับปลาร้าอันเดียวกันเนาะ นี่ซังขนุนผัดน้ำมันเคยเคยกินไหมคะ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆของเรา มาทานด้วยกันนะคะ อร่อย แจ่วบองเราก็ตำเองนะ เราทำปลาร้าเองอะไรเองหมดทุกอย่าง กินแบบสบายใจ ฝนตกลงมาอากาศก็จะดีหน่อย อร่อยปลาร้า มีหน่อไม้อะ ไม่มีผักอะไรเลย ไม่มีผักอะไรเลยมีแต่หน่อไม้ อันนี้เป็นซังขนุน ซังขนุนผัดน้ำมัน อร่อยนะคะ ถ้ากินกับข้าวเจ้าก็จะต้องตำน้ำพริกกะปิหรือน้ำพริกปลาร้าอะไรเงี้ย วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้หุงข้าวเจ้า กินข้าวเหนียวก็กินได้เนาะ เคยทานกันไหมซังขนุนผัดน้ำมัน ลองทานดูนะคะ อร่อย เราจะติดใจ เนี่ย ตากับยายพากินตั้งแต่เด็กๆ บ้านเราไม่มีอะไรกันเนาะ บ้านเรายากจนเราก็กินได้ทุกอย่าง แกะเนื้อขนุนออกแล้ว แล้วก็ซังมาผัดน้ำมัน จะออกมันๆหวานๆอร่อยดี มาทานด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวเมืองสิงห์ด้วยนะคะ ฝากรักและคิดถึงน้ำโชคด้วยนะคะ ไม่ยอมตื่นเลยนอนอยู่ข้างหลังไม่ยอมตื่นเลยนะคะ น้ำโชค กินอิ่มแล้วนอนสบายพุงพุ้ยเลยเห็นไหม <laughs> ใครรักน้ำโชคก็ฝากกดติดตามช่องสาวเมืองสิงห์ด้วยนะคะ หิวก็กินอิ่มก็นอน สวัสดีนะคะ